เร็วๆนี้นะครับผมกับกนากนาซิมี่อีหยังกับกับคุณบุ๊กนี่ละอ่าฝากพี่น้องไปก้อนกันแล้วกันนะครับผม
เออครับผม
อะไร อยู่มีมันมีผู้ชายเยอะไม่ต้องขึ้นมาหรอกเป็นผู้หญิงอ่ะ
เจ้ายุหันลาเจ้ายุหันละ
เอาคุณขึ้นมานี่สิคุณพูดอะไรคุณขึ้นมานี่สิ ครับเนี่ยว่างั้นหอม ดื้อกินเขาอยู่งั้นดื้อผมก็หอมหัวซะอยู่กักหมัก
อ่า ก็จังสั้นละเจ้านะ
ขึ้นมานี่ แม่ขึ้นมานี่เร็วมา มาคุยกับ คุณบุ๊กหน่อย แม่ แม่ ไปครับคนหล่อมาขึ้นมา ขึ้นมาก่อน
ลูก
เออ โอ้จริงๆทุกคนผมตื่นเต้นมากเดี๋ยวผมไปอ่านผมตื่นเต้นมากเวลาผมยืนอยู่กับคุณบุ๊กตื่นจริงๆ
สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับผมพี่ไปครับ
เดือดมากเมื่อกี้เดือดมาก
อย่าว่าออกทัวร์หรอกอย่าว่าออกทัวร์นุกปายบุ๊กมาด้วยต้องออกทัวร์บุ๊กและนุกปายไปด้วย
ไปท้ายนี่เด้อ
<laughs> ถึงจะถูก คุณไปยืนสิยืนถามคุณบุ๊กหน่อยสิถามสารทุกข์สุขดิบสิไป
หิวน้ำหิวน้ำ
ไปแม่ไปไปไปอย่าอย่า
เอือดไม่ด้วย
จะหอมหัวอีกนะ โอ้ย เอา นี่แหละ คอยก็เหยียบขึ้นเจ้านี่แหละคอยก็เบิ้งเจ้านี่แหละเวลาไปงาน
ครับผมครับผมครับ ระวังมันหักเด้อ
มีน้ำเนี่ย
มีมีมีครับมีมีมี
อ๋อลำโพงน้ำมานำ โอ้น้ำบุ๊กสุภการ โอ้ โอ้โหอันนี้ตายังกับนี่
เบิ้ง
แอล คิว บวก
เบิ้งเขา
นี่ครับ
เขาเห็นน้ำไว้บุกเวียน
เอาคือมีปะ
น้ำ น้ำของชาวล็อกอันนี้คือน้ำของชาวล็อกน้ำของชาวล็อกยัดดากไว้
โอเคเดี๋ยวผมจะเก็บไปครับผม
เออ
เอาไว้สองขางกัน
โอ้
ถ้าถ้าพร้อมแล้วบอกผมนะพร้อมแล้วบอกผมนะ
คุณบุ๊กสุภการนี่ร้องเพลงอะไรมาบ้างนะครับ ร้องเพลงอะไรมาบ้างนะครับมีเพลงสืบพันธุ์
ครับ
ส่งซิก
ครับ
แล้วก็มีเพลงฆาตกร
ใช่ครับผม
ขึ้นมาถามเขาดีๆ
แล้วก็มีเพลงเพลงอะไรอีกนะครับ
เจ้าชื่อได้ว่าเอาเจ้าไรมาให้มันเบิดเนาะ
อ่ะ
เอาละวันนี้
เอาสืบพันธุ์
อ่า
พี่ปายน่าจะรู้นะเราค่อนข้างแบบ
สืบพันธุ์ใช่
ใช่ใช่
มั่วสุมกันในบ้านสิงห์บ่อย
มั่วสุมอ๋อกินข้าวกินอะไร
ใช่กินข้าว
อ๋อ
อ๋อกินข้าว
กินข้าวกินปลาไม่ได้มั่วสุมแบบนั้นไม่ได้เล่นไฮโลสักหน่อย
นี่ก็ ค่อย ค่อยเห็นเจ้าไล่สดอยู่ดิ
อะไร
เจ้าไล่สดอ่ะแต่เขาแคบโลกแหละ
เออแมนแมนแมน
เออเขาจะจะคอยชิบอยฟังเบิดเลยบ้านสิงห์เจ้าบอกไป
ตอนนี้
เออ
จะไปจะให้เบิกอยู่
<laughs> ใช่ครับผมรีวิวบ้านสิงห์นะไลฟ์สดรีวิวบ้านสิงห์
รีวิวรีวิวรีวิว
เออ
ประวัติความเป็นมาครับผม
ครับคุณบุ๊กก็
ครับ
คุณคุณบุ๊กนี่เปรียบเสมือน ยุคแรกเลยของบ้านสิงห์
ใช่ครับผม
มาอยู่กับพี่ลำเพลินกับเต๊ะที่ที่เราเคยเคยเคยพูดกันไว้เคยเคยบอกกันแหละนะครับ
อ่า ใช่ตั้งแต่สมัย
มาแรกๆขึ้นขึ้นไปคุยขึ้นไปคุยไป
ผมก็ว่ามันขึ้น
ไปเออแม่แม่ขึ้นไป ไปคนหล่อไปคนหล่อ
เออขึ้นมากก็ได้
เออ
อ่ะต่อครับผม
ไม่หมายถึงที่ที่ถามชื่อเพลงทั้งหมดผมอยากรู้ว่าคุณนุกธนดลเขายังไม่ร้องเพลงอะไรของคุณบุ๊กสุปการ
ผมร้องหมดทุกเพลงแล้ว จริงๆ
<laughs> เหรอ
คือผม อย่างอย่างที่ผมบอกคุณเมื่อกี้
ครับ
ผมบอกคุณผมบอกคุณบุ๊กตอนนั่งกินข้าวผมบอกเขาว่าคุณบุ๊กผมให้คุณยืมเพลงร้องนะวันนี้แค่
อ่า อ่า
อ่า
วันเดียว
ครับผม
อ่าแล้วเพลงที่เขาร้องไปเมื่อกี้ล้วนแล้วแต่เป็นเพลงผมหมดครับ
คือแบบว่าถามเขาด้วยนะว่าเมื่อกี้เขาร้องเพลงคุณบุ๊กได้ไหมก่อนที่เขาขึ้นมาที่ก่อนที่จะมาร้องคู่กันใช่ไหม
อะไรนะ
เมื่อกี้คุณก่อนขึ้นเวทีคุณบุ๊กถามคุณนุกว่าร้องเพลงคุณบุ๊กได้ไหมจำเนื้อได้ไหม
เออแม่นหรือเปล่าอะไร
ทุกเพลงครับทุกเพลง
เออ
ประมาณนี้
ทุกเพลง
ทุกทุกเพลงคือจำไม่ได้
จำได้หมดทุกเพลง คือวันนี้ผมคิดยากมากเมื่อรู้ว่าคุณบุ๊ก คุณบุ๊กมาเป็นศิลปินรับเชิญ
อ่า
คุณเชื่อไหมว่าผมหาเพลงอยู่สองวันสองคืนเพราะผมไม่มีเพลงร้องปกติผมใช้เพลงเขาทั้งอัลบั้มร้อง
โหดเกิน
เนี่ย